กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับและเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ส่งนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานคู่นะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระแท้ของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ที่ส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จโปรโมทให้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับหรือพี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจอยากจะเช่าหานะครับไปเก็บสะสมหรือเช่าหาไปเป็นเนื้อครูนะครับพระองค์นี้ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของพุทธศิลป์พิมพ์ฐานคู่นะครับพิมพ์ฐานคู่พิมพ์ฐานแซมมีหลายแม่พิมพ์นะครับ มีหลากหลายแม่พิมพ์ พุทธศิลป์ก็เป็นเส้นซุ้มนะครับ ครอบองค์พระก็คือซุ้มครอบแก้วนั่นเองนะครับ พุทธศิลป์ดูดีๆนะครับทุกอย่างคล้ายๆพิมพ์ฐานแซมนะครับ มีหู ลาบานะครับ พระพักก็คล้ายๆกับพิมพ์ฐานแซมนะครับแตกต่างกันตรงที่ฐานคู่เนี่ยนะครับ ฐานบริเวณนี้จะเป็นฐานคู่นะครับจะไม่เหมือนเส้นแซมนะครับถ้าเป็นฐานแซมก็คือเส้นแซมเล็กๆสองเส้นนะครับนั่นคือพิมพ์ฐานแซม นะครับแยกแยะกันตรงนี้ นี่คือพุทธศิลป์นะครับโดยรวมทั้งหมด ของพิมพ์นี้นะครับ เมื่อเราแยกพิมพ์ได้แล้วนะครับ เราก็ดูที่รูปแบบของเนื้อปูนนะครับพระองค์นี้ด้านหน้าออกไปทาง เนื้อปูนสุกนะครับก็คือเนื้ออ่อนนั่นเองมีทั้งสีน้ำว่านนะครับ สีน้ำว่านมีสีเขียวก็มีนะครับน้ำว่านสีเขียวนะครับ จะสีสันวรรณะใดก็แล้วแต่ในบางองค์ก็ออกไปทางสีน้ำตาลก็มีนะครับอมเหลืองก็มี นะครับเพราะว่าจำนวนพระที่สร้างเนี่ย นะครับสัดส่วนของยางว่านเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลาย นะครับในพระองค์นั้นๆใจหลักสำคัญโดยรวมทั้งหมด เพื่อนๆต้องดูที่ความบดเหี่ยวเห็นไหมครับ เนื้อปูนที่ผ่านการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปีนะครับ ดูความนวลก่อน เห็นไหมครับ สีของเนื้อปูนเห็นไหมครับ ความ ฉ่ำนวลความเหี่ยวฉ่ำนวลของเนื้อปูนมีแน่นอนนะครับหดแห้งเหี่ยวย่นเห็นไหมครับความเหี่ยว เป็นชั้นๆเลย ในความเหี่ยวเหล่านี้ก็มีรูปแบบการงอกเห็นไหมฮะ เนี่ยท่านเพื่อนดูดีๆเนี่ย เห็นไหมครับจะก่อเกิดรูปแบบการงอกของปูน นะครับเนี่ยดูที่เส้นซุ้มเนี่ย เห็นไหมครับเป็นริ้วๆเลย เป็นกระจุกเป็นกระแจะ เห็นระดับชั้นของเนื้อปูนไหมครับ เนี่ยหดเหี่ยวย่นแล้วก็งอกนะครับ ผุพรุนสึกกร่อนพระองค์นี้ผ่านสภาพการใช้มาเยอะดูจากหน้าพระก็รู้นะครับดูจากระดับหน้าพระเนี่ย นะครับ มีทั้งน้ำว่านมีทั้งน้ำมันพระองค์นี้ ผสมกันนะครับ แล้วดูชั้นปูนเห็นไหมครับเกิดความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับผุพรุน แล้วก็งอก นะครับ เนี่ยเหี่ยวย่นผุพรุนนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน นะครับ ความเหี่ยวฉ่ำนวลเห็นไหมครับ สัดส่วนบริเวณนี้ <coughs> ไม่มีความมันวาวของน้ำมันตังอิ้วเลยนะครับแต่มีความหนึกนุ่มมีความนวลของเนื้อปูนนะครับ ความเหี่ยวฉ่ำนวลเนี่ย ในพระเก๊พระอบมันไม่มีนะครับมันมีแต่ความแข็งกระด้างนะครับกับความมันวาวอย่างเดียว เพราะว่าก็อบผิวไม้ครับแห้งแข็งแกร่งแต่เนื้อพระแบบนี้นะครับเพื่อนดูสิครับ เป็นพระที่หน้าพระชั้นเนี้ย บริเวณนี้ไม่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับไล่ไปอีกเห็นไหมครับสัดส่วนบริเวณนี้ก็ไม่มีน้ำมันตังอิ้ว นะครับ เนี่ยน้ำมันตังอิ้วน่าจะมีบริเวณนี้สักเล็กน้อยนะครับพระนี่อ่อนน้ำมันตังอิ้ว เมื่อพระอ่อนน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเห็นไหมครับกายภาพของเนื้อปูน รูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นเกิดอยู่แล้วนะครับรูปแบบการผุพรุนนะครับก็เลยเกิดเยอะ ผุพรุนสึกกร่อนได้ง่ายเห็นไหมครับเนี่ยกร่อนนะครับ เนี่ยพระแท้นะครับ หน้าพระเนี่ยดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากเลย นะครับพระแบบนี้ดูไม่ยาก นะครับ <coughs> พระเก๊จะมานั่งตกแต่งให้ได้รายละเอียดเหล่านี้นะครับผมบอกเลยว่าทำยากเฉพาะสีสันเนี่ยนะครับลักษณะกายภาพของยางว่านน้ำว่านเห็นไหมครับ เขียวบ้างเหลืองบ้างนะครับน้ำว่านหลากสีนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ พระแท้ เห็นไหมครับ บางท่านมองข้ามนะครับพระเก่าเนี่ยอยู่กับมือตัวเองนะครับพระแท้เนี่ยอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับเมื่อนำไปให้พวกเซียนเก๊มันดูมันก็ดูว่าเป็นพระเก๊นะครับบางคนก็ไม่แขวนแล้วนะครับ เซียนห้างตีเก๊แล้วตระกูลท่าก็ตีเก๊นะครับก็ตั้งเป็นสมาคมนะครับเขาต้อง แน่นอนเขาต้องดูเป็นเขาต้อง นะครับ มันไม่ใช่นะครับเพื่อนในพวกนี้มัน มันเอาแต่พระของตัวเองอะพูดง่ายๆมันเข้าข้างตัวเองอะ ทำไมมันมันถึงเรียกระดมกระแสพระสมเด็จนะครับ ก็เพื่ออะไรครับเพื่อให้เพื่อนๆเอาไปให้มันตีเก๊ไงนะครับเพื่อให้ทุกคนคิดว่า พระแท้อยู่ที่กลุ่มก้อนกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับมันไม่ใช่นะครับ ยิ่งเพื่อนๆเอาไปให้มันดูเยอะเท่าไหร่มันก็ตีเก๊มากเท่านั้น นะครับ และมันก็มาไลฟ์บอกว่าพระสมเด็จเนี่ยต้องแท้อย่างนี้ต้องเหมือนของพวกมันต้อง ผ่านการรับรองจากสถาบันนี้ตรงนี้ตรงนั้นเท่านั้น เนี่ยนะครับมันก็เลยกำหนดรูปแบบพิมพ์ตำหนิขึ้นมาครับ แต่ที่จริงแล้วการศึกษาเนื้อผงปูนมันไม่ใช่รูปแบบอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ ว่าวัสดุมวลสารหลักที่นำมาสร้างพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยเนี่ยหรือวัดอื่นๆเนี่ยกรุสตรงสตือเนี่ยนะครับ มีเยอะแยะมากมายและอีกหลายวัดนะครับ สร้างจากอะไรครับ เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วเปลือกหอยแต่ละชนิดเขาใช้สูตรการตำนะครับมีทั้งหยาบมีทั้งละเอียดปะปนกันพระบางชุดก็เนื้อปูนละเอียดพระบางชุดเนื้อปูนก็หยาบนะครับ เพราะว่ากว่าสมเด็จพระจันโตท่านจะมรณภาพท่านสร้างพระไว้กี่รุ่นล่ะครับ อ่าเราต้องคิดแบบนี้สิครับใช้หลักความเป็นจริงเลยนะครับ เพราะว่าเซียนรุ่นนี้ที่เรียบเรียงก็แม่งไม่มีใครเกิดทันสักคนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูที่กายภาพเนื้อปูน เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เราเนี่ยสามารถ บ่งบอกได้นะครับกายภาพของเนื้อปูนในเนื้อปูนเก่า สัดส่วนของมวลสารนะครับ มวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูนปลวกหอยมวลสารรองก็คือชิ้นว่านเม็ดดินนะครับข้าวสุกข้าวสารอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เหลือก็เป็นน้ำว่านกับน้ำมันแค่นั้นเอง แต่รูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนนะครับเหมือนกันหมด นะครับ เหมือนกันแน่นอน นะครับเหมือนกันหมดนะครับในเนื้อผงปูนเนี่ย ความหดเหี่ยวนะครับของเนื้อปูนผ่านการเวลามาเป็นร้อยกว่าปีย่อมก่อเกิดนะครับเมื่อความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับก็ก่อเกิดรูปแบบอะไรครับ งอกเห็นไหมครับรูปแบบการงอกของปูนสุกปูนดิบนะครับหดแห้งเหี่ยวย่นผุพรุนนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อเกิดความหดเหี่ยวของชั้นเนี่ยก็จะมีรูปแบบของลักษณะของการผุพรุนไปด้วยนะครับ สึกกร่อนนะครับ เนี่ย ฉ่ำนวล เนื้อปูนนี่มีรูปแบบความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ ความหนึบนุ่มความนวลของเนื้อปูนนะครับจะไม่กระด้างจะไม่ทึบแสงเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ เนี่ย ขนาดว่าพระองค์นี้ไม่ได้เพิ่มแสงนะครับเนี่ยผมไม่ได้ปรับแสงอะไรมากเลยเขาถ่ายมาเห็นไหมครับเห็นความนวลไหมครับของเนื้อปูนเห็นไหมครับความนวลความฉ่ำเนี่ยนะครับ ถ้าท่านนำพระเก๊มาปรับแสงยังไงก็ดูออกนะครับยังไงก็ดูออก นะครับ จะไม่ได้ความเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับเหมือนกับพระเนื้อปูนของเก่าของแท้นะครับ นี่ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถแยกแยะระหว่างแท้เก๊ได้นะครับความเหี่ยวฉ่ำนวลเนี่ย นะครับ เราต้องใช้พื้นฐานความเป็นจริงนะครับพระที่ผ่านการทำเก๊ก็คือการเร่งปฏิกิริยานะครับการนำไปอบบ้างละผสมสารเคมีเข้าไปนะครับใช้เรซินบ้างใช้สารเคมีหลายๆตัวกาวบ้างนะครับในสัดส่วนที่ผสมลงไปแล้วนำไปอบนะครับเร่งปฏิกิริยา กับพระที่เขาใช้กดมือผสมมือนะครับอ่ากดลงไปเป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับเอาไม้กดทับตัดข้าง แล้วปล่อยให้หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ ด้วยกลไกของการเวลา นะครับผ่านการเวลามาเกือบจะสองร้อยปีแล้วกับพระที่เร่งปฏิกิริยาทำเก๊เต็มที่ก็ ห้าหกสิบ ปีนะครับ ไอ้รูปแบบเหล่านี้มันย่อมก่อเกิดต่างกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดูเส้นซุ้มดิครับเนี่ย เห็นไหมครับ หดเหี่ยว เห็นไหมครับย่นปูพลุน แล้วก็งอกเป็นริ้วๆเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือรูปแบบความเก่าของเนื้อผงปูนนะครับ เห็นไหมครับความแห้งความหดเหี่ยว เป็นธรรมชาติไหมครับ นี่คือพระแท้นี่คือพระเก่านะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูดิครับ ผุกร่อน อันนี้กร่อนเก่าอันนี้กร่อนใหม่นะครับเห็นไหมครับสัดส่วนที่กร่อนเก่าไปแล้วก็มีรูปแบบการงอกของชั้นปูนเป็นปูนดิบเห็นไหมครับ เนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ ในของเก๊ไม่มีรายละเอียดเหล่านี้นะครับพื้นสีก็จะเป็นสีเดียวกันหมดนะครับ อาจจะแตกต่างกันตรงที่ทำคราบมาบ้างนะครับแต่ระดับชั้นความบดเหี่ยวเหล่านี้นะครับในของเก๊เนี่ยผมบอกว่า มันทำไม่ได้นะครับทำยาก คุณจะแกะพิมพ์ยังไงคุณจะมานั่งตกแต่งรายละเอียดเหล่านี้ยังไงนะครับ <coughs> คุณจะทำเนื้อในสัดส่วนที่มีความเหี่ยวฉ่ำนวลบ้างนะครับเป็นปูนสุกบ้าง นะครับกร่อนบ้างเนี่ย เพื่อนดูให้ดีสิครับผมบอกว่ามันทำยากนะครับของแท้เนี่ยมันดูง่าย นะครับถ้าเราดูด้วยหลักวิทยาศาสตร์เราเข้าใจกายภาพของเนื้อปูนนะครับมันก็ดูไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยสำหรับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับบางท่านเขาก็ดูพระเป็นแล้ว นะครับเข้าใจ บางคนนี่เข้าใจนะครับ ส่งพระมาผ่านไหมครับ ผ่านไหมครับพี่ นะครับถูกต้องไหมครับพี่แนวทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนๆศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าธรรมชาติความเก่าของเนื้อปูนนะครับเป็นลักษณะยังไง นะครับเนื้อผงปูนไม่ใช่เนื้อพลาสติกนะครับที่จะไม่ผ่านกระบวนการย่อยสลายนะครับ ไม่ใช่เนื้อโลหะเนื้อโลหะก็ยังผุกร่อนยังมีการขึ้นสนิมยังมีการ หดเหี่ยวของชั้นโลหะนะครับ เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้สิครับ แล้วการเวลาตั้งแต่สร้างพระยุคต้นๆอ่าไม่ต้องยุคต้นนะครับยุคท้ายเนี่ย ก่อนที่จะสมเด็จพระจารย์โตท่านจะมรณภาพตามประวัติก็สร้าง บอกไว้ว่าสร้างไว้ที่วัดสตือนะครับ อ่า ปีสองพัน สี่ร้อยสิบสาม สิบสี่เนี่ยนะครับเป็นพระชุดสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะมรณภาพเนี่ยนะครับบ้างก็กล่าวไว้ว่าอย่างนั้น นะครับแต่เราไปดูพระเนื้อพระวัดสตือนะครับก็มีรูปแบบความเก่าเพราะว่าวัดสตือรุ่นสุดท้ายก็เกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ อ่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็เกินร้อยปีมาแล้วก็มีรูปแบบความเก่าที่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับแล้วย้อนกลับไปพระยุคต้นเนี่ย นะครับที่สร้างจากเนื้อผงปูนเนี่ยเพื่อนๆว่าป่านนี้จะหลงเหลืออยู่บ้างไหมครับบ้างมากหรือน้อยแหละครับ เนี่ยนะครับหลักความเป็นจริงนะครับ อย่าไปเล่นตามเซียนนะครับหมดสิทธิ์นะครับไอ้พวกตามเซียนเนี่ย มันไม่ใช่ว่านำพระ มันขายหลอกหลอกขายคนรวยนะครับไอ้พวกที่ว่ามีเงินมีทองทำธุรกิจนะครับอยากจะแฝงพระสมเด็จโกโก้ นะครับ ก็ไปให้พวกเซียนเนี่ย นะครับไปติดต่อพวกเซียน อ่า นะครับ ผ่านการฟอกเงินก็ติดต่อพวกเซียนนะครับไม่รู้แม่งเซียนไหนนะครับ ไอ้รูปแบบพระสมเด็จเนี่ย นะครับ ไม่มีใครอะที่ศึกษาด้วย แนวทางที่ถูกต้องนะครับคนที่เขาเก็บสะสมที่เขา เขาอนุรักษ์ก็มีนะครับที่ผมกล่าวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นรูปแบบพวกเซียนเก๊นะครับ ทำไว้เพื่ออะไรครับเพื่อฟอกเงินเพื่อหลอกขายพวกคนรวย อาจารย์หลายๆท่านนะครับที่เขา ศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาเพื่อเก็บสะสมนะครับเพื่อทำหนังสือนะครับเพื่อชี้แนวทางให้ นักสะสมพระเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับได้ศึกษาในรูปแบบที่ถูกต้องเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะ ไม่ใช่ว่าจะตีรวมไปถึงไอ้พวกสมาคมพระเกทั้งหลายนะครับไอ้พวกตระกูลท่าทั้งหลายนะครับที่ใช้รูปแบบตำหนิเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนดอย่างเดียวนะครับ ที่ผมพูดเนี่ย นะครับมีอาจารย์ที่เขาศึกษาด้วยความจริงจังเนี่ยนะครับที่เขาใช้หลักวิทยาศาสตร์บ้างดูรูปแบบต่างๆนะครับมีมีกล้องมีเครื่องทดสอบเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เขาศึกษาด้วยจริงๆเนี่ยนะครับที่เขาเป็นสายอนุรักษ์เขาเก็บสะสมเนี่ยนะครับสายสืบทอดเนี่ยมีเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องศึกษาเนี่ยจากอาจารย์ที่เขาบรรยายกายภาพของเนื้อปูนรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของชั้นน้ำมันนะครับการงอกปูนสุกกายภาพเป็นยังไงนะครับ พระแต่ละองค์ความหนึบแน่นก็ไม่เท่ากันนะครับการปั้นเนื้อปูน นะครับการผสมมวลสารในสัดส่วนของน้ำว่านน้ำมันปูนหยาบปูนละเอียดมันก็ไม่เหมือนกันในพระแต่ละครั้งแต่ละวาระนะครับ เราต้องเข้าใจให้หลากหลายสิครับ ไม่ใช่ว่าเห็นหน้าพระแบบนี้เขาบอกว่าเก๊เก๊ตามเขามันไม่ใช่นะครับ เมื่อเราย้อนกลับไปดูพระรุ่นหลังเนี่ยที่เป็นหลวงปู่หินสร้างเนี่ยนะครับ เนื้อผงปูนเหมือนกันยุคต้นๆก็เจ็ดสิบกว่าปีนะครับเกือบแปดสิบปี นะครับ แต่รูปแบบความเก่า ยังไม่เทียบเท่ากับพระ ยุคต้นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วยังมีพระปิลันอีกล่ะที่สร้างไว้นะครับ ก็นับเป็นร้อยปีมาแล้วนะครับสมเด็จปิลัน ก็มีอีกมากมายหลายแม่พิมพ์อีกนะครับกายภาพของเนื้อปูนการวิวัฒนาการก็นะครับจะไปในแนวทางที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระเนื้อผงเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ของแท้อยากได้พระแท้มาบูชามาครอบครองมาเก็บสะสมนะครับ ให้ศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์เป็นแนวทางที่แน่นอนที่สุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานคู่พิมพ์นี้นะครับก็แคปภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็ส่งมา ที่ช่องทาง Line นะครับ อยู่ด้านล่างช่อง YouTube <coughs> อ่าหรือจะโทรศัพท์ติดต่อนะครับผมก็มีเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับ อ่าอยู่ในหน้าโพสต์ชุมชนนะครับ พระทุกองค์นะครับมีตัวตนจริงแน่นอนนะครับอ่าพระทุกองค์เนี่ยท่านอยากได้องค์นี้ก็ต้องได้ดูองค์นี้นะครับไม่ใช่ว่าผมเอาภาพของคนอื่นมาลงนะครับเพราะพระแต่ละองค์ที่เพื่อนๆถ่ายมาให้เนี่ยนะครับเขาจับในมือถ่ายมาในมือตัวเองก่อนนะครับ แล้วผมก็นำมาตัดต่อนะครับผมมาตัดเอาไอ้รูปมือเนี่ยออกนะครับในบางองค์เนี่ยนะครับทุกองค์มีองค์จริงนะครับมีตัวตนจริงนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ท่านใดสนใจอยากไปเป็นเนื้อครูเนี่ยนะครับเนี่ยองค์นี้เนื้อครูได้ดีเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นตั้งราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เนี่ยบางท่านเนี่ยนะครับที่เขาติดต่อผมมานี่เยอะมากนะครับบางทีก็ได้รับสายบ้างไม่ได้รับสายบ้างนะครับ บางทีผมก็ไปทำธุระอยู่บ้างเงี้ย นะครับ อยากจะดูองค์จริงบางท่านก็จะอยู่ใน กรุงเทพและปริมณฑลรอบนอกเนี่ยนะครับผมวิ่งไปเอาไปให้ดูได้หมดนะครับแล้วพระที่ นะครับ ขายไม่แพงเนี่ยนะครับแบ่งเช่าบูชาในราคาที่ไม่แพงเนี่ยหมื่นห้านะครับประมาณเนี้ยเก้าพันบ้างบางองค์ก็หมื่นนึงบ้างนะครับผมว่าขายได้ไปเยอะแยะแล้วนะครับ นะครับที่เพื่อนส่งมาบางทีก็ ส่งมาสิบองค์เงี้ยนะครับแต่ก็ขอดวงเดียวเนี่ยนะครับองค์ที่เหลือบางทีสี่พันห้าพันเขาก็ยังเช่านะครับ มีนะครับเยอะแยะ แล้วผมก็จะไม่บวกเพิ่มเลยนะครับผมบอกก่อนเลยท่านตั้งราคาไหนผมก็จะ บอกราคานั้นนะครับผมจะไม่บวกเพิ่มผมจะค่าขอค่าน้ำมันค่าเดินทางเอาเองนะครับ แค่นั้น นะครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยไม่ใช่ท่านเปิดบอกมาสองหมื่นเนี่ยผมไปตั้งเป็นแสนไม่มีนะครับไม่มี นะครับ ท่านบอกมาล้านหนึ่งผมก็ลงให้ล้านหนึ่งแสนหนึ่งผมก็ลงให้เหให้แสนหนึ่งนะครับแต่ถ้าให้ผมตั้งเองอ่ะผมจะตั้งราคาถ้าหน้าพระสวยๆก็สองหมื่นสามหมื่นนะครับ สี่หมื่นห้าหมื่นได้นะครับถ้าพิมพ์สวยๆนะครับเนื้อจัดสวยๆจริงๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีเยอะนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลายแม่พิมพ์แล้วสร้างไว้ผมว่าเป็นแสนหลายแสนองค์นะครับ ถ้านับบางขุนพรหมนับวัดเกตเนี่ยก็แสนกว่าแล้วนะครับและวัดระฆังที่เป็นต้นตำรับในการสร้างเนี่ยผมว่าเป็นล้านองค์อ่ะ แต่พระเหล่านี้อาจจะสูญหายไปตามกาลเวลาก็เยอะนะครับ กว่าจะตกทอดมาถึงรุ่นเรานะครับ ก็ผ่านกาลเวลามาเกือบจะสองร้อยปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อคุณเซียนนะครับ เด็ดขาด พยายามศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ อ่านจากนิตยสารที่เขาเรียบเรียงนี่จริงๆนะครับ อย่าไปอ่านจากไอ้พวกนิตยสารท่านะครับพุทธคุณอย่างนั้นนะครับปาฏิหาริย์อย่างนี้นะครับได้พระมาจากคุณนั้นท่านนี้นะครับ มันทำเพื่อโปรโมทขายนะครับเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือแค่นั้นเองของไอ้กลุ่มก้อนนี้นะครับผมไม่เคยอ่าน ผมเคยเข้าไปอ่านแล้วผมว่ามันไร้สาระนะครับ ไร้สาระจะมากกว่าเป็นการโปรโมทเป็นการชมของพระของตัวเองนะครับเพื่อปั้นพระตัวเองเพื่อจะขายมากกว่านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามนี้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปต่อๆไปก็จะนำพระของเพื่อนๆนะครับมาโปรโมทให้อีกนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ